สวัสดีครับทุกคน
ค่ะโฟกัสเองค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับโฟกัส
วันนี้นะคะ ทุกคนเราเนี่ยได้รับภารกิจมาจากคุณตาของเรานั่นเอง
ครับผม
เพราะว่าคุณตาของเรานะคะ ได้ให้ภารกิจของพวกเราไว้พี่ฟิล์มก็คือให้พวกเรานะคะ
คือ
ปลูกผักแล้วก็ทำนานั่นเองค่ะทุกคน้
โอ ย มาโฟกัส เราจะทำได้ไหมเนี่ยวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฟิล์มแต่ตอนนี้โฟกัสรู้สึกว่าพี่ฟิล์มอะรู้สึกเตรียมพร้อมมากเลยเนี่ยมีหมวก
อ้าวก็ต้องแน่นอน
มีผ้าพันคอ
แน่นอน
มีชุด มีรองเท้าบูทเฮ้ยพี่ดูของโฟกัสสิ <laughs> อันนี้มาแบบว่าเพิ่งตื่นเลยสไตล์เพิ่งตื่นนะพี่ฟิล์มโอเคก็นี่นะคะก็จะเป็นส่วนของคุณตาของเราคือคุณตาบอกว่าคุณตาเนี่ยปลูกไปแล้วนิดนึงแต่ว่าอยากให้พวกเราเนี่ยช่วยกันปลูกให้เต็มเลยพี่ฟิล์ม
โอเค อ่ะได้โฟกัสมา
นี่นะคะ เริ่มมานี่เออโฟกัสก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าคุณตาเขาเลี้ยงคือตัวอาบาก้า
ใช่ เอ้ยมีแล้วมีอัปปาก้าสีรุ้งด้วยเหรอโฟกัส
ใช่อุ้ย
เฮ้ย แล้วมันไม่ใช่แค่ตัวสีรุ้งธรรมดาโฟกัส
นี่มัน
เออมันยังสีรุ้งด้วย
พี่ฟิล์มนี่มัน อย่า
ใครจะกินอีกอะรอบเนี้ย เอา
กินเอง <laughs> อันนี้จะน่าจะเป็นแม่นะพี่ฟิล์มเนาะ
โอเคแล้วก็ออกมาใหม่ ใช่
อุ้ยแต่หน้าตาเขาสวยมากเลยเนี่ย
ใช่ หน้าตาน่ารักมากนะทุกคน
ใช่ไหมโอเคไหมพี่ฟิล์มงั้นโฟกัสเราไปกันดีกว่า
อ่ะไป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  ต่อไปเราจะมาทำอะไรกันเนี่ยโฟกัสฮะ
นี่ เดี๋ยวเรานะจะมาเริ่มปลูกผักผลไม้กันก่อนเลยเป็นอันดับแรกกันตรงสวนนี้เลยพี่ฟิล์ม
แล้วเขาให้เราปลูกอะไรมั่งอ่ะคุณตาเขาให้เราปลูกอะไรมั่ง
คุณตาเขาบอกว่าอยากได้พวกแบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ยแบบน่าจะแบบพวกแบบอะไรแถวนี้พี่ฟิล์มคุณตาบอกปลูกอะไรก็ได้อะ
ผลไม้ก็มีสตรอเบอรี่กับอันนี้ แค่นี้เด็
ใช่แต่ว่าคุณตาบอกปลูกอะไรเพิ่มก็ได้งั้นเดี๋ยวปลูกมะเขือเทศเนาะแล้วก็เอาอันนั้นคือถั่วเขียวอันพี่ฟิล์มปลูกถั่วเขียว
อ่ะโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ฟิล์มปลูกถั่วเขียวกับสตรอเบอรี่
โอเค
นั้นเดี๋ยวโฟกัสปลูกบลูเบอรี่กับมะเขือเทศ
อ่ะโอเคได้ได้
โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาปลูกตรงนี้ดีกว่าพี่ฟิล์ม มาพร้อมยัง
มาได้
อันดับแรกนะเราจะเทลงไปเลย
ให้ปลูกรวมเลยเหรอโฟกัส
ใช่ปลูกรวมเลยก็ได้นะ
งั้นพิมขอเทสตรอเบอรี่ไปก่อนนะสตรอเบอรี่ตรงนี้ หนึ่ง สองเม็ด
คุณตาบอกว่าให้ใส่เมล็ดลงไปก่อนโอเคงั้นโฟกัส
สาม สี่
อันนี้นะ
เอาผมใส่สตรอเบอรี่ห้าเลยแล้วกันอ่ะ
อันนี้ เอาของพี่เหลืออีกอันหนึ่งค่ะงั้นโฟกัสขออันนี้แล้วกันนะ
อ่ะเอาเลยเอาเลย
เอาลงนี้ เอาไม่เท สงสัยน่าจะมีคนเทไปแล้วแหละโอเค
อ่ะโอเค
มา เดี๋ยวต่อไปนะพี่ฟิล์มเดี๋ยวโฟกัสขอวางนี่กันนะเดี๋ยวโฟกัสไปเอาน้ำมาให้แป๊บนึง
อืม อ่ะได้ได้ได้ต้องมาทำการรดน้ำต้นไม้ด้วยใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะ
อ๋อเม็ดอะไรไม่รู้
อุ้ย เม็ดอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ค่ะไป
มา เราสองคนจะมาช่วยกันรดน้ำครับทุกคน
อุ้ย แล้วเลย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ไปไหน
อ๋อรดน้ำอย่างนี้เหรอ
อุ้ยนี่ไง นี่ไงพี่ฟิล์ม
โอ้ยเอาแล้วเหรอ
ที่โอ้รถโอ้ต้น
โอ้ย
ทำไมของพี่ต้นเลยจังอะ
น้ำวิเศษ
อุ้ย
เชฟโตไวมากเนี่ยผมปลูกสตรอเบอรี่ไว้นะทุกคน โอ้โห ปลูกไว้5 อันอะ กินแบบ
อุ้ย
อุ้ย น้ำอะไรเนี่ย อันนี้อ่ะบลูเบอรี่อ่ะ
บลูเบอร์รี่น่าจะได้แค่นี้นะพี่เดี๋ยวขออันนี้แล้วกัน
มันยังไม่ใส่นะโฟกัส
อ๋ออันนี้แหละ เหรอ
อืมจริงด้วย
โอเค
แล้วก็ กลายเป็นต้นมะเขือเทศหุย
มาพี่ฟิล์ม
ขอลองชิมหน่อยดีกว่านะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอพี่ฟิล์ม
เฮ้ยโอ้โหกัสเราปลูกมันปลูกไว้ขนาดเนี้ยโฟกัสทำไมจะแย่งกินไม่ได้ขอปลูกถั่วเขียวด้วยแล้วกันนะมาทดแทน
เฮ้ยพี่ฟิล์ม แต่โฟกัสว่าสตรอเบอรี่นี่มันก็ดู สดดีเนาะ
ใช่
งั้นขอกินสักลูกที่นี่ไม่มีกล้องวงจรปิดหรอมั้งพี่ฟิล์ม
โอ้โหน่าจะไม่มีแหละอ่ะพิมกินเลยแล้วกันนะ อืม
แต่ว่า
หวานอร่อยมาก
เรากินนะเราต้องปลูกคืนนะพี่ฟิล์มเดี๋ยวคุณตาเขาจะว่าเราละสิงั้นขอเป็นบลูเบอรี่แล้วกันนะ
อ้าวแน่นอนสิ โอเคได้ตาบอกปลูกอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
โอเคมาก็ประมาณนี้แหละพี่ฟิล์มตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็ปลูกผักกับผลไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
อ่าได้ได้ได้ อ่าใช่ครับทุกคน
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปปลูกข้าวกับข้าวโพดกันดีกว่า
อ่ะไปไปไป
ไปทางนั้นเลยค่ะพี่ฟิล์มนี่นะคะเว้ยอุ้ย
โอ้ย เฮ้ย
หุ่นไล่กาดิ
ไล่กากดได้ไหมเนี่ย
เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เออ
ตาเวรเธอแล้วต่อไป เราไปพักก่อนนะเวรเธอแล้ว
เธอไม่ได้สิอ้าวพี่ฟิล์ม
อ้าวกัส
แล้ว
พี่ต้องกลายเป็นหุ่นไล่กาดิโฟกัสอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่ได้สิพี่ฟิล์มเธอกลับมานี่ก่อน
อ๋อโอเคโอเค
พี่ฟิล์ม แต่โฟกัสเพิ่งรู้นะหุ่นไล่กาก็ต้องเป็นหุ่นแต่อันนี้มันเป็นมนุษย์นี่นา
ฮะ
นี่เธอชื่ออะไรหรอแล้วเธอมาจากไหนเนี่ย
ฉันเหรอฉันคือหุ่นไล่กาฉันถูกว่าจ้างมาไล่กายังไงล่ะ
เธอได้เงินเดือนละเท่าไหร่หรอ
ก็ เยอะอยู่นะ
เท่าไหร่หรอ
พันวันละพันแหละ
โอ้ละพันเลยเหรอ
เพราะว่าแดดมันร้อนนี่ไงเงินดี
แล้วเธอต้องอยู่ทั้งวันเลยเหรอ
อืม
โอ้โหคุณตาฉันเป็นคนให้เธอมานี่ใช่ไหม
ฉันก็หางานทำนี่แหละ
โอเคโอเค
อืม
ฉันว่างานก็มีเยอะนะแต่เธอมาทำแล้วแต่เธอเราอยากทำอะไรก็ทำเลยงั้นเดี๋ยวฉันไปละไปพี่พิมไป
ฉันชอบฉันชอบ อ่ะ
นี่อุ้ย
โอ้ยรถแท็กเตอร์
พี่พิมขับได้นะแต่ว่าเราต้องมาดูวิธีทำก่อนพี่พิมอันดับแรกเขาให้เราเนี่ยนำเขาเรียกว่าอะไรพลั่วเหรอใช่ไหม
ได้ อ๋อมีสูตรบอกด้วยนะเนี่ย เออน่าจะพัว
แล้วก็ แหลมๆมาขุด แล้วต่อไปให้เราใส่เมล็ดลงไปเราจะใส่ข้าวอันนี้ข้าวก็ได้หรือว่าข้าวโพดก็ได้เนาะแล้วก็ใช้รถ
อืม ใช้น้ำ
ใช้น้ำรถยาหรือว่าจะใช้เขาเรียกว่ารดน้ำอัตโนมัติ
อืม
แล้วก็อ๋อก็จะได้มาเด็ดกับโอ้
ก็ดีแต่ก็นั่นแหละ
ยง่ายนะเนี่ย
อ่ะ
แต่อย่างแรกเลยพี่ฟิล์มอ๋อโฟกัสรู้แล้วไอ้สีแดงๆตรงนี้คืออะไร
อะไรโฟกัส
ก็คือนี่ไงข้างหลังรถคันนี้งั้นเดี๋ยวพี่ฟิล์มอ่ะขับเลยละกันนะเดี๋ยวโฟกัสขอไปเอาอันนี้มาก่อนนะพี่ฟิล์มรอนี่ก่อนนะ
อืม อ่ะได้เลยโฟกัส ได้เลย
โฟกัสรอได้เป็นไง เราต้องใช้อะไรอันนี้เนาะ
อืม
<laughs> ได้มาแล้วเอากลับมา
โอเค
ค่ะพี่ฟิล์มพร้อมยัง
พร้อมแล้วโฟกัส
พร้อมแล้วใช่ไหมงั้นลุยเลย
เอาเลย นี่ก็ขุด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 
อุ้ยดูดิขุดได้ด้วย
โอ้ โหเพื่อนอันเก่าก็ยังอยู่เลยนะแต่พิมทำอย่างนี้มันจะพังไหมเนี่ย
เรียบร้อยไม่พัง
โอ้
โอ้น่าจะได้บางอันนะพี่งั้นเดี๋ยวโฟกัสขุดเอง เดี๋ยวที่เหลือโฟกัสขุดเองนะ
โอเค คือมันเป็นหลุมแบบว่าที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะใส่เมล็ดไว้นะครับเราก็เลยจะใส่เมล็ดให้นะทุกคนนะ
โอเคหมดแล้วพี่บีม
ได้
และต่อไปเขาให้เรานำเมล็ดใช่ไหม
เมล็ด อือฮึ
งั้นเราก็ต้องเอาข้าวโพด
แล้วปลูกอะไรดีอะ
อุ้ย เราปลูกข้าวโพด เราปลูกข้าวโพดนี่ไงอ๋อนี่ไงเราใส่ไปแล้ว
อ๋อมีข้าวโพด
แล้วก็เป็นอันนี้อ่ะไม่ใส่เลยนะอุ้ย
ข้าว ใส่เลยใส่เลยโฟกัสใส่เลย
อ้าวใส่ช่องนี้แต่ไปช่องนู้น
อ้าวใส่เลยโฟกัสใส่เลย
โอเค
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 อ่ะใส่ตรงนี้
ใส่ ใส่ ใส่แล้วก็ใส่งั้นก็ขอไปใส่แล้วพี่ไปนั่งรอบนรถกันเลย
ใส่โอเค ได้เลยโฟกัส
อุ้ยข้าวหมดแล้วไหมนะ แต่ว่าเราผลิตเพิ่มได้ใช่ไหม
เราเติมได้ใช่ไหม
นี่ไง
เทปะ อ๋อไม่ใช่
คืออะไรอ๋อนี่ไง อ๋ออ้าว
โอเค
ข้าวหมดแล้วไอ้เบม
มีข้าวโพดไม่เป็นไรโฟกัส
ไม่เป็นไรยังมีข้าวโพดอยู่ ปลูกข้าวโพดเยอะๆจะได้อร่อยอร่อย ใช่ไหม
ใช่
โอเคอ้าวข้าวโพดก็หมดแล้วงั้นปลูกแค่นี้แล้วกันเนาะพี่เบมเนาะ
หมดแล้วโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้โฟกัส
โอเคค่ะ
เราต้องฝังไหมเนี่ยไม่ต้องใช่ไหมอ๋อเรารดน้ำไปเลย
ต่อไปก็ไปรดน้ำไป ลงรถเลยเบมพี่เราจะส่งพี่เบมแล้วถูกใจรถเนี่ย
ได้ แน่นอนโฟกัสชอบนั่งรถ
ที่เขาเรียกว่าที่รถ
นั่นแหละที่รดน้ำมั้ง
อัตโนมัติไหนลองดูสิ
อ่ะกัสลองกดดู ลองกดซูเลย
โอ้
โอ้ยยังแจ๋วโฟกัสโอ้โหเห็นแล้วก็ต้องรดเองไงดิ
ย โหยบิมแต่ของคุณปู่นี่มันพิเศษมากเลยเนี่ย
อือ
โอ้โหย
โอ้ย ข้าวโตไวมากครับทุกคนดูสิ
โอ้ยเห็นไหม
โอ้ย
ยังตกใจเลยเนี่ย
ตกใจดิ
เฮ้ย
ถ้ามันโอ้
เอ อเออ โอ้
โหข้าวโพดนี่คือพร้อมให้เรากินเลยนะครับทุกคน
รับรองนะถ้าคุณปู่มาคุณปู่เนี่ยต้องภูมิใจในตัวพวกเรา
ข้าวอีก เรียบร้อย เรียบร้อยยัง
นี่ไงเรียบร้อยแล้วงั้นฉันขอวางไว้ตรงกลางนะเผื่อมันจะโตอีก
โอ้ย เราจะได้เย็นด้วยนะ
โอเคงั้นก็ประมาณนี้พี่ฟิล์ม
ดีมากโฟกัส
โอ้พวกเรานี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ดูสิได้ทางข้าวโพด วันนี้เราปลูกอะไรบ้างพี่ฟิล์มได้ข้าวโพดแล้วก็
ข้าวกับข้าวโพดไง เออ มีสตรอเบอรี่ด้วยแล้วก็
บลูเบอรี่ถั่ว
อุ้ยอ่ะกินเลยแล้วกัน
มีถั่วมีมะเขือเทศด้วยแหละพี่ฟิล์ม
เออมีถั่วเขียว
ขอลดสักหน่อย
อุ้ยฉีดน้ำฉีดน้ำ นี่ทำให้แบบว่าผักของเราเนี่ยมันแบบว่าสดชื่น
อุ้ยเห็นไหมมันมีแมลงวิ่งอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อือฮึ
โอเคโอเคก็ประมาณนี้แหละพี่ฟิล์ม
ดีเลยโฟกัส
เอาละค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะกับ เขาเรียกว่าทำสวนของเราพวกเราในวันนี้นะคะก็
ใช่ครับ
รู้สึกทำเพลินนะทำเพลินพี่ฟิล์ม
คำเพลินมากๆเลยนะโฟกัส
แล้วก็นี่ค่ะทุกคนพอปลูกเสร็จก็จะสวยแบบนี้เลยคือแบบสวยมากทุกคน
ใช่แล้วครับ
นะคะโอเคค่ะแล้วก็ถ้าเกิดนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
เต้นโอเค
ถ้าเธอไม่กล้ารักฉันจะรักเธอเอง อย อยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร ส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใคร ไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ
ที่อยากจะบอก